2 รอบแล้ว
เอาแล้วลุงทดลองเอาไอ้นี่มาใช้นานยัง ไอ้ตัวแคลฟอส
เอ๊ะรุ่นแรกนี่ก็อดเอามานี่มันถึง2 เดือนแล้วนะ
ธันวาแล้วธันวานะ ปลายธันวา
ใช่
อืม
อือฮะ
ก็ใส่ไปแถวแรกน่ะแถวตอนนั้นแถวแรกน่ะมันใบมันดำหมดแล้วน่ะ
ใช่มันงามหมดแล้วอืม
ใบมันดำแล้วนี่แหละใบเหลืองไหม
คือแรกๆมันเป็นใบเป็นไงใบเหลือง
ใบมันค่อนข้างเหลือง แล้วก็ลองเอาไปหว่านดูว่ามันจะ
อ๋อ คือมันเหลืองอย่างมันก็คือจะเหลืออย่างนี้ทุกปีเลยใช่ไหมที่แบบเราไม่ดีอย่างเงี้ย
มันจะเป็นช่วงที่ฝนตกใหม่ๆมันจะแฉะน้ำมันยังไงก็ไม่รู้นะ
ครับ เออ
ลักษณะของมัน
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกปีเลย
ครับ
แต่พอเรามาใช้แคลฟอสนี่คือใบเขียว
ใบมันก็ไปประมาณสักเดือนหนึ่ง
อืม
มันจะเริ่มเขียว
อ่าฮะ
แล้วนี่มันก็แตกใบอ่อนไปชุดแล้วนะ
เออ
แตกใบอ่อนไปชุดแล้ว
อืม ใช่
มันแตกไปแล้ว
เรียกว่าอย่างนี้อย่างลุงเห็นนี่โอเคเลยไหม การันตีเลยไหมว่ามันใช้ดี
ก็เวลานี่ ในใจเราเนี่ยคิดอยู่นะกะว่ามันจะอยู่ประมาณสัก 70%
อ๋อ70% แล้วดีแน่ๆ70%แล้ว
อ๋อ
ได้ 70% แต่จะเอา100ยังไม่ถึงเพราะว่าต้องรอเวลาหน่อย
คือรอเก็บเกี่ยวก่อน
ใช่รอเวลาแล้ว ทำให้มันเต็มสูบ
เออไปหลังสวน
คือ ดูแลต้นให้ดี
ไปหลังสวนอ่ะเออ
ช่วงที่บำรุงต้นน่ะเพราะช่วงนั้นมันจะต้องทำเต็มที่ช่วงนี้มันทำเต็มที่ไม่ได้
เออ
มันร้อน
อ๋อ หมายว่ามันร้อนคือมันแรงหรือว่ายังไงหรือว่าเรา
แรงแล้วร้อนนี่ต้นไม้มันจะ ใบบำรุงอะไรไม่ค่อยขึ้นเนาะ
ไปไหนก็ต้องไปพร้อมๆกันนะเนี่ยเดี๋ยว
อืม
เพราะตอนนี้คุณลุงเขามีอยู่หลุมหนึ่งหย่อมหลุมหนึ่งอ่ะปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย
นี่คือละ
เขาลองอยู่
ลองอยู่
ปลูกไปสองรอบไปนะปลูกขนุนอ่ะ
นี่กำลัง จะลองอีกหลุมน่ะ
เออ
คำว่าไม่ขึ้นเนี่ยคือมันนั่งเหลือง ขึ้นที่แรกก็ขึ้นรัดขึ้นเขียวแล้วมันก็ใบมันก็เหลือง
คือดินมันไม่ดีว่างั้นเถอะ
สงสัยมันก็มี
มันเกี่ยวที่อะไรลุงดูว่ามันเกี่ยวที่อะไร
ไม่รู้ มันก็เกี่ยวที่ดินเนี่ย
อืม
ไม่เกี่ยวกับน้ำอ่ะ
เออ
ดินข้างใต้มันอาจจะเป็นนี่ก็ได้นะครับ
มันอาจจะเป็น
ดินเป็นกรดเป็น
กรดหรือเป็นด่างอะไร
เออ
เขาวางมีดไปหมดแล้วนะ
สักอย่างเนี่ย ได้ข้างๆน่ะใบเขียว
ใช่
สวนยาง
ตึ๊บไง
ตรงไม่เป็นนะเป็นแค่แบบว่าแค่หย่อมมันเนี่ยแค่ตรงเนี้ยเป็นอยู่หลุมเดียว
มันแปลก
ตรงเนี้ย
เออ
คิดยังไงพูดถึงเนี่ย
ก็เลยลองเอาข้าวฟอสลองก็หลุมมาปลูกอยู่
เนี่ย
แต่ตอนนี้ยังไม่ตายยังอยู่
อ๋อ
ยังอยู่
ส่วนมะเขือที่ปลูกคู่กันเนี่ยปลูกดูอ่ะ
น้องเก็บลูกกินแล้วน่ะ
เก็บลูกไปกินเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวตะกี้ยังบอกไ
ขนุนน่ะเหรอ
มะเขือ
อ้ที่ปลูกพร้อมกันน่ะต้นยังแค่นี้ ใช่ไปใส่มันนะลองดูมันไม่ใส่มัน
เออ
เออ
มันไม่ขึ้นเนาะ
อ๋อคือมีต้นหนึ่งใส่ต้นหนึ่งไม่ใส่
มันมีมันอยู่ตรงหักหลุมกัน
เห็นไหม
อ่า
อยู่ตรงหักหลุมกัน
เทียบกันไอ้ที่ปลูกไปกินลูกไปเรียบร้อยแล้ว
เห็นแสดงว่าเห็นเลย
ไอ้ที่ไม่ปลูกอะไรเนี่ย
ผลล้มลุกเร็ว
ไม่ได้กินละ
อืม
แล้วขนุนก็ใส่นะขนุนต้นนี่เดินผ่านมันนะมันก็แตกมันก็งามดีนะ
คือดินมันไม่ดีไง พอเราใส่ไปปรับดิน มันก็งาม
ผมว่าไงนะ
นี่กำลังจะลองเนี่ยเมียก็ซื้อทุเรียนมาอีกต้น3 ต้นแล้วไม่ขึ้น เดี๋ยวปลูกอีก
เออ
ใช่
จะลองดูอีก
เดี๋ยวแค่ฟอดไปผสมดิน
มันเสียนะมันเสียมันเสีย
อืม
ผสมให้กว้างเลย
อืม
เออ
แล้วขุดให้มันลึกลงไปหน่อย แล้วก็ผสม
แล้วลุงใส่ไปปริมาณเท่าไหร่
หลุมนี่ใส่ไปประมาณ เอาไปลูกมันหมดไปครึ่งลูกอะ ประมาณครึ่งลูก
อ๋อประมาณ10 กว่าโล
และ
อ่า
ถึง10 กิโลถึง
ฮะฮะเพราะลูกโลมันยี่ลูกมัน25
เพราะใส่กว้างเลย
โลอะ ครับ
ไม่ได้ไปใส่เป็นกระจุกเป็นหลุมเลยนะ
อืม
ตีบริเวณกว้างเลย
แผ่กว้างเลย
แล้วก็ขุดให้มันลึกลงไป
ก็คือลุงมาปุ๊บเสร็จก็โรยโรยใส่ใช่ไหม
คือขยายดินก่อน
อ่า
ขยายดินแล้วก็เอาแคฟอส
เหมือนกันหัดแรกๆลา
เอามา ลงแล้วก็เอาดินมาเข้า
ครับ
กไม่ไป
อ๋อให้มันเข้ากับดินเลย
แล้วก็ พอเข้าได้ระดับเอาไม้ชาติหนึ่งแคฟอสใส่อีกเข้าอีกเข้าขึ้นมาเรื่อย
ครับอ่า อ๋อ
คือไม่ได้ใส่เป็นกระจุกไว้
เออเออเออ
ใส่เป็นกระจุกไม่ได้ผล
เออฮะ
ไม่ได้ผลอะ เข้า
อ๋อ มันมีเคยมียี่ห้ออื่นไหมที่เป็นแบบเนี้ยเป็นสารปรับปรุงดินเงี้ย
ไม่มีอะ
ไม่มีใช่ป่ะ อืม
มีแต่ว่ามัน
มีก็เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกขี้วัวขี้ควายอะไร
มีสี โรยใส่ไปเลย
อ๋อ
นี่เป็นปุ๋ยผมเห็น
คือนี่คือตัวใหม่เลยมาทดลอง
ป้าออสแค่มาผมรู้แล้วว่าผมเนี่ยมันปุ๋ยปรับดินนี่เนี่ย
เออ
ผมจะรู้แล้วว่าปุ๋ยปรับดิน
ครับ
คือมันเป็นคล้ายๆหินหินฟอสเฟต
อ่า
เห็นไหม
อ่า เขาโอ้รู้ด้วย
เพราะว่ามันมีในโทรทัศน์ก็มีออก
<laughs> เออฮะ เออ
อากาศโทรทัศน์อ่ะ
ครับมันเหมือนยิปซัมอ่ะ
ใช่
บางทีคือเขาใช้แบบไอ้แต่ก่อนคนจะรู้จักกันแบบใช้ยิปซัมอ่ะ
ครับ ครับ
อืมอืม
ปุ๋ยเนี่ยมันเป็นปุ๋ยปรับดินแต่มันไม่ใช่ปุ๋ยบำรุงที่ว่า 100%
ครับ
คือมันต้องเอาปุ๋ยอื่นช่วยด้วย
อืม
เอาว่าปรับปรุงดินให้มันฟูขึ้น
ครับ
ดินที่มันเป็นดานเป็นกรดเป็นอะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้
อืม อืมโอ้โอ้โอ้
เคยมีความรู้มาเหมือนกัน
มาเออ
เขาเคยเอาไปอบรม
ชาวสวนก็คล้ายๆชาวนา
อ๋อ
เกี่ยวกับไอ้พวกดินไม่ค่อย
ไปรวยอยู่คนขายปุ๋ยขายยา
ดี
แต่คนก็ไม่ค่อยจะแก้ไขกันใช่ไหม
ไปซื้อยา
ใช่ ทีนี้มัน
ก็ปล่อยมันไปเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับพืช
ซื้อมาสอง
ครับมันก็อยากจะแก้ไขแต่ทีนี้ความรู้ไม่ค่อยมี
เออ
บางคนก็รู้บางทีก็ทำผิดทำถูก
ครับ
นี่บางทีทางนี้เขาบอกแล้วก็ได้ความรู้มาก่อนมั่ง
ครับ
ก็เลยหา มันน่าจะใช้ได้
ครับ
นี่ผมมันก็บอกว่า มันก็ใช้ได้ผลนะ
เออ
ผมก็เลยลองดู
ครับครับ เออโอเค
ถ้าได้ผลก็โอเคเลยนะ
อ่ะ
ก็ดีใจมากเลยแหละ
อืม
เพราะว่ามันมีปัญหามากเลยตรงสวนน่ะ
อ่ะ ไอ้งี้ระหว่างให้เอามาลองฟรีๆกับไปซื้อมาลองอันไหน เกษตรกรจะชอบแบบไหน
ถ้า ให้เอามาลองฟรีๆขั้นแรกเนี่ยถือว่าใจถึงนะ
อืม
บริษัทปุ๋ยนี่ถือว่าใจถึงคือให้มาดูคุณภาพก่อน
ครับ เออ
แสดงว่ามีความจริงใจค่อนข้างสูง
อืมอืมอืม
ผมว่าแบบนี้นะ
ครับครับ
ในที่ผมคิดนะเพราะว่าผมโดนมาเยอะแล้ว
อืม
โดนโอ้โหโดนปุ๋ยเละๆมา
เออ
เขาก็ว่าดีดีผมก็ความรู้ไม่ค่อยมีนะเอาดีก็ดีแล้ว เออมันตันแล้วเธอที่
อืม ใช่ไหม <laughs> เลี่ยงเลย
ใส่ไปไม่ได้เรื่อง
<laughs>
โอ้เดี๋ยวมาโดนชุดนี้อีก
เออ
เนี่ยแคฟอสเนี่ยผมก็ยังชั่งใจอยู่นะแต่มันเห็นคนข้างบ้านมา
เออ ครับ
ป้าออดเนี่ยเขามาอยู่เนี่ยที่ติดกันนี่เนี่ยมันขันล้างอยู่
เออ ครับ
มันมีล้างขัน
เออ
เฮ้ยป้าออดเนี่ยก็มาทำไมเอาปุ๋ยมาแจกหน่อยมาลองใช้ดู
เออ นี่เขามาแจกแล้วมาให้เอามาขายแล้วเนี่ย
ตอนนี้เขามาแจกก่อน
ใช่ไหมดีใช่ไหม
เขาแจกหลายลูกแล้วนะ
ฮะ
เขาแจกหลายลูกแล้ว
ใช่ป่ะ <laughs>
นะมันก็ค่อนข้างดีมันก็เลยเอาวะ
แล้วถ้าถึงให้เวลาให้ไปซื้อจะซื้อยังเนี่ยกล้าซื้อยังทีเนี้ย
ถ้าเพราะว่าช่วงจะถึงเวลาจะซื้อต้องเข้าหน้าฝนก่อนถึงจะซื้อ
อ๋อถึงจะกล้าถึงจะซื้อใช่ไหมเพราะตอนนี้คือยังไม่ใช่หน้าปุ๋ยหน้าซื้อ
ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าที่จะเอาปุ๋ยมาลง
แต่ก็คือเอามาลองทดลองดู
ทดลองไปก่อน
อ๋อ
ก็ยังคุยก็เมียเยอะหน่อยเดี๋ยวเราต้องลองให้แน่ใจก่อน
อืม ครับครับ
ราคาขี้ยาง
พวกนี้ต้องใช้เวลานานไหมถึงจะแน่ใจ
นานนะ เพราะว่าปุ๋ยบอกว่าปุ๋ยปรับปรุง ทำให้ดินร่วนหรือว่า ปรับปรุงให้ดินให้ดีขึ้นเนี่ยไม่เหมือนปุ๋ยเหล่ง
อืม
คำว่าปุ๋ยเร่งคือเร่งลูก
อืม
หรือว่าเร่งใบแล้วพวกนี้เขาจะเร็ว
อืม ครับ
สูตรจะเร็วมาก
คือเห็นจะกะจะตาเลยใส่
ประมาณครึ่งเดือนไม่เกิน
อืมไอ้พวกนี้ปรับปรุงดินต้องใช้เวลา
นาน
3 เดือน
บางที2 เดือน3 เดือนเลยยังไม่ค่อยรู้สึกเลย ถ้าดินไม่ดีเลยนะ
อืม ฮะฮะ
แล้วไม่ใส่ปุ๋ยอะไรปนเลย
เออ
มันจะ คือมันเหมือนอย่างว่ามันเฉยๆ
ครับ
แต่เราต้องดูไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วว่า
อ๋อ
มันใช้ได้ทีเดียวแล้ว
อ๋อโอเคโอเค